นี้เราจะเที่ยวเวียดนามกลางกันนะครับ สมาชิกของเราหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนครับ ก็ตอนนี้เราก็ถึงที่ดานังแล้วนะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ฮอยอันกันต่อพอดีเราจองรถไว้ นู่นคนขับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าฮอยอันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปหาแลกเงินกันก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ฮอยอันกันแล้วนะ ก็ไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมกันมาแล้วกำลัง
มันใช่แยกนี้ไหมวะ
กำลังจะหาแลกเงิน ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
อืมใช่
ทางโรงแรมให้แผนที่มาละ แต่ก็ยังไปไม่ถูกเข้ามาในย่านของเมืองเก่าฮอยอัน ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากวันนี้ เดินมาจนถึงสะพานญี่ปุ่น ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ร้านแลกเงินสักที จะกินข้าวก็ไม่ได้ สะพานญี่ปุ่น ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามสะพานญี่ปุ่นไปนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่งเราก็ได้
เออหายไปพอดีเดี๋ยวมีค่าค่าเหล้า
ร้านแลกเงินละเจ็ดร้อยสี่สิบดองเรทวันนี้
ก็ว่ากัน
ต่อหนึ่งบาท เป็นร้านขายเสื้อผ้า เสี่ยแมนครับ เป็นไงบ้างครับว่า โอ้โห ได้จับเงินล้านเลย เป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับได้จับเงินล้าน
สุดยอดนะเดี๋ยวเอาไปปิดหนี้บ้านล้านหก เหลืออีกประมาณเหลือมีอยู่สามล้านเจ็ด
<laughs> มีเงินเท่าไหร่ครับตอนนี้ โอ้โห ขอสักสองร้อย <laughs> เสียเชครับ เป็นไงครับ จับเงินล้านวันนี้
อันนี้จะไปเที่ยวเอบาร์โฮส
เอานวด
บ้า
อันนี้จะไปลง เอ เอส เอ เดอะแอคกาดครับ แล้วก็เจกจะจ่ายเด็กดิ้งสักพันดิ้ง
อันนี้พูดเล่น
อัปเปอร์
จริง
โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อเลยครับ
คืนนี้คืนนี้นวดตาย
อากาศเย็นๆ สบายดีนะ ผู้คนก็เยอะมากเลย ขนาดวันธรรมดานะครับ วันที่ผมมาเป็นวันพุธก็คนเยอะมากเลย เดี๋ยวตอนเย็นเรามาล่องเรือในแม่น้ำกัน ตอนนี้เราก็ได้ร้านกันแล้ว เป็น Pause and Enjoy Restaurant เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะ นี่ตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันมาแล้ว อาหารที่สั่งมาก็คือ อะไรบ้างก็ไม่รู้ ชี้ชี้เอา
อ่านว่าออก
อ่านไม่ออก ชี้ชี้เปิด Google นี่มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ผมผมผม
นี่น่ากินมาก
ของพี่เชโน
อะไรก็ไม่รู้ แต่น่ากินครับ
เฮ้ยทำไมใส่กระด้ง
ก็เดี๋ยว มาลองชิมกันว่ามันจะ
อร่อยไม่อร่อย
อร่อยแค่ไหน
อร่อย อร่อย อร่อยไหม
อืม อร่อยดี เป็นวุ้นเส้น
ไม่ตกวะ
วุ้นเส้นหมูผัก กรอบอร่อย แต่น้ำจิ้มมันหวานหวานไปหน่อย
ตะเกียบพี่แมนไม่ใช่
ไม่รู้มันกินยังไงก็กำลังให้พี่เขาสอนให้
กูก็แดกข้าวนั้น อ๋อ มันเหมือนอย่างเมืองไทยรวมกันเหรอแล้วก็ใส่
ใส่มารวมกันแล้วก็ม้วนม้วนม้วน
เอาเลยเอาเลย
อร่อย อร่อยไหมโอเค thank you
thank you อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้โก
อ่าเป็นไงบ้างอร่อยไหมชาติ
แมนอย่าไปกินด้วยนี่มัน
คล้ายๆถั่ว
อ๋อน้ำจิ้มถั่วๆเหรอ อร่อย อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู อ่าเป็นอะไรนะมะเขือยาวอบในหม้อ
มันต้องใส่อันนี้ด้วย
มันเหมือนผัดมาม่าแต่ใส่
ดิน นี่น่ากินมากกินกันต่อแล้วก็เดี๋ยวไป cafe กันต่อนะ เดินทางมาถึงร้าน MOT นะ มาลองชิมกันได้มาแล้วนี่ร้าน MOT ไปชิมกันว่ามันจะเป็นไงเป็นน้ำสมุนไพรนะ เป็น
อร่อย
น้ำสมุนไพรที่แบบ นำนำด้วยมะนาวนะ อืม
อร่อยแปลก
เฟรชดีสดชื่นดี ไปร้านต่อไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไฟโฟ ได้มาแล้วกาแฟกับวิว บนหลังคา แต่ว่าคนเยอะมากตอนนี้
มีคนเข้ามาเลย
ตอนนี้เราได้ที่ ดาดฟ้าแล้ว แล้วก็จะมาเซลฟี่กันสักนิดหน่อย ครับผม เอา แต่ทีนี้เราก็จะไป
ไหนต่อ
cafe ต่อไปกัน นี่ก็เป็น ออโรเวีย The Chocolate House นะ ออโรเวีย เป็นไงบ้างครับพี่แมน
อร่อยครับ
อร่อย
แต่นิดนึงแพง
แพงนิดนึง
แพงนิดนึง
อันเท่าไหร่ครับโดนไปโดนไปเท่าไหร่
บ้านบ้านเรา ก็โดนไปกินไอติมแค่คนหนึ่งก็โดนสี่หมื่นห้า
ก็จบไปกับ วิชี coffee ฮะเป็นร้านที่แบบ
เป็นร้าน เป็นร้านที่ต้องมาลอง เป็นร้านที่
ที่แบบว่า
เป็นร้านที่ต้องบอกคำเดียวว่าไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เออเขาให้ไม่ให้พูดเขาไม่
เนี่ย
เขาให้เงียบๆห้ามส่งเสียงดังเลยครับ เป็นร้านชาที่แบบอากาศดีบรรยากาศดีนะ แต่มันไม่ใช่แนวของเราอะเดี๋ยวเราไปต่อกัน ที่เอ่อสตาร์บัคสปาบัคแห่ง ฮอยอันนะ ไปถ่ายรูปเล่นกัน ก็เดินทางมาถึงที่ Coconut Village ก็คือเป็นมาล่องเรือกระด้งอะนะ นี่ด้านหลังของเรา นี่ ก็ต่อรองคุยค่าใช้จ่ายกันเรียบร้อยแล้ว คนละสองแสนดอง ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท ก็
สองร้อยเจ็ดสิบ
ไปลองดูว่าเขาจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง อ่ะฮะ มาแล้วครับ นี่ เราก็ลงเรือมาแล้ว เรียบร้อยนี่ เป็นสาวเวทครึ่งหนึ่งครึ่งหัวพ่อหนุ่มสองคนเขานำหน้าไปแล้ว ชมอากาศเย็นๆนะวันนี้ เย็นนะ อันนี้เขาพาเรามาถึงแบบเหมือนปากแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงกลางน้ำเขาก็จะแบบมีเวทีคอนเสิร์ตเปิดเพลง นู้นอยู่นู่นนะ เดี๋ยวก็เราก็กำลังจะพายไป เน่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 นี่เขาก็ หมุน ส่วนตรงนู้นก็ เขาก็โชว์การจับปลาหาปลากัน แต่ผมชอบอากาศนะ กิจกรรมก็ก็นั่งเรือเนาะชมนกชมไม้ไป แต่บรรยากาศลม เย็นสดชื่นดีครับ นู่นนะไอ้ที่บอกเวทีคอนเสิร์ตก็นู่นมีลำโพงอยู่กลางน้ำนู่น เขามันกันมาก หน้ามีเอวด้วย ล่องเสร็จแล้วก็ดูคอนเสิร์ตแล้วก็โชว์หมุนเรือ แล้วก็กำลังจะกลับ
แล้วก็ ตกปลา
ประมาณสัก เอ่อตกปลาด้วย ก็ประมาณสักสามสิบนาทีนะ ก็กำลังกลับมา ก็ บรรยากาศดีครับบรรยากาศเป็นใจมากเลย อืม ร่มรื่น
สวย
แม่น้ำที่เรามาก็คือแม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำทูโบนนะไม่รู้เรียกชื่อถูกเปล่าประมาณนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับไป หากิจกรรมอะไรทำอีกก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อ บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้เราก็มา ถึงห้องพักที่ฮอยอันแล้วนะ ห้องพักชื่อว่า Ancient Heaven ก็ โดนไปคืนละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาท ห้องกว้างขวาง นี่ ข้างเรามีสระว่ายน้ำ ก็ค่อนข้างจะดูดีครับ ใช้ได้ นี่ ห้องน้ำห้องน้ำ อืม โอเค เดี๋ยวตอนเย็นเราออกไปเที่ยวกันต่อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็น เราก็ออกมาหา กาแฟกิน <laughs> เป็น Eggs Coffee นะ ก็บรรยากาศดูดีมากเลย แต่ว่ามันเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย หกโมงเย็นหากาแฟกิน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Egg Coffee เป็นยังไง มาแล้ว กาแฟไข่ดูกัน ว่าจะเป็นยังไง นี่ ดูครีม โอ้ครีมมี่มาก ดูดิ มาชิมกัน อืม ดีว่ะ นุ่ม อร่อยมาก นุ่ม อร่อย ความเหนียวนุ่ม
ใช่มันมันมันสัมผัสได้มากกว่า
ใช่ ถ้ารสหวานกว่านี้เนี่ย ไม่มีความแข็ง ไม่มีความคาวเลย
ไม่มีเลย
แต่ดีมาก
ดีมากดีมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำทรูโบน เราก็จะมาขึ้นเรือแล้วก็ลอยกระทงกัน คนมหาศาล เราก็ต่อคิวรอเรือมา เยอะมากคน ตอนนี้เราก็ลงเรือกันมาแล้วนะครับ ลงมาสมาชิกของเราก็ถ่ายรูปกันโชว์ช้าโชว์ช้า นี่บรรยากาศ
อ้าวทำไมแฟลชไม่ออนขึ้นอ่ะ ฮะ
ชิลดีนะ ผมชอบอากาศที่นี่นะ เย็นๆทั้งวันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นการลอยลอยโคมนี่ เดี๋ยวเราจะจุดไฟแล้วก็มาลอยกัน มา ตอนนี้เราก็จะมาลอยลอยกระทงกัน
ลอยกระทงลอยกระเทย
เอาไปเลย
มันสว่าง
จัดไป
มันก็ดีอ่ะ
นี่
แต่มันเหมือนไม่ค่อยมีมิติอ่ะไหนขอดู
โอเค
เรือมาหารัก สักคน
ตอนนี้ก็จบทริปล่องเรือแล้ว ก็ประมาณสิบห้านาที ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นหาร้านเพื่อจะดื่ม เราไม่รู้จะร้านไหนเหมือนกัน ตอนนี้เรามาร้าน Morning Glory นะ ก็มาดิ้งมากินอาหารเย็นกัน อาหารน่ากินหลายอย่างเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นบันหมี่ ชิมชิมอร่อย อืม มันใหญ่ไปนิด อร่อยดี
ต่อมาเป็น signature เขานะครับคล้ายๆผักบุ้งเขาบอกว่าหลายๆคนให้ลองสาดลงมา นี่ครับลุยฮะ
ดูไปนู้นเลยฮะ
รสชาติก็เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงบ้านเราแต่ว่าอ่อนกว่าเยอะ แล้วก็ใช่เหมือนผักบุ้งมากเลยประมาณนี้
อันนี้ก็เดี๋ยวมาชิมกันเหมือนแกงกะหรี่แกงหอยหอยหอยลายหอยลายแกงกะหรี่ <laughs> ประมาณนั้น มันเกี๊ยวเป็นน่าจะเกี๊ยวกุ้ง ชิมกัน อืม อันนี้อร่อย
ใช่ก็บอกอร่อย
เป็นเกี๊ยวกุ้งในในซุปแกงอะไรไม่รู้จักแต่อร่อยดี โอเคนั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อน ก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยทีเดียว เดี๋ยวเดินทางไปบานาฮิลต่อ โอเคครับ